ไปเป็นข้อ 1.4 รากที่2ของ196อันนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในสูตรคูณ แต่เรามีตารางให้แล้วใช่ไหมคะ ที่เราจะประมาณว่า196อยู่ตรงไหน นักเรียนค่อยๆคิด นะคะ196มันก็ร้อยกว่าๆก็จะอยู่ที่ระหว่าง10กับ20ยกกำลังสองเห็นไหมคะและมันลงท้ายด้วย6ก็มี2จำนวนให้เลือกเพราะนั้นคำตอบของเราก็อยู่ประมาณ14ไม่ก็16เพราะนั้น14กับ16มันใกล้เคียงนะคะนักเรียนก็อาจจะต้องทดลองคูณดู แต่อย่าลืมว่ารากที่2ของ x จะต้องตอบเป็นจำนวนบวกเท่านั้นนะคะเพราะนั้นมันมีเพียง1คำตอบเท่านั้น ได้หรือยังคะว่าคำตอบข้อนี้มันควรจะเป็น14นั่นเอง ตอนนี้มาถึงโจทย์ข้อที่2จงเขียนจำนวนจริงต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปที่ตัวส่วนไม่ติดกรณ 2.1 บอกว่า2 รูท 8หาร3 รูท 12นะคะมันก็เป็นเรื่องของการนำรากที่2มาหารกันตามทฤษฎีบทที่2ที่เราได้เคยเรียนมาแล้วว่าเวลาที่รากที่2หารกันนั้นเราสามารถที่จะทำไมคะ เขียนรากที่2ของผลหารได้ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราก็จะนำรากที่2ค่อม8ส่วน12นะคะเราก็มาดูซิว่าเราจะนำ8ส่วน12มาหารกันนั้นผลหารจะได้เท่าไหร่นะคะวิธีการเราก็แยกตัวประกอบ8ได้4 2 8นักเรียนไม่จำเป็นต้องกระจายเป็นจำนวนเฉพาะนะคะเพราะเดี๋ยวมันเป็นเศษส่วนมันจะได้ตัดกัน12ก็เป็น4 3 12เพื่อที่จะตัดทอนกันก็จะเหลือ เศษ2ส่วน3เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เศษ2ส่วน3แล้วก็รากที่2ของเศษ2ส่วน3นะคะทีนี้ จำนวนที่อยู่ในรากเป็นเศษส่วนมันจะมีค่าเท่ากับ2รากที่2ของ2หารด้วย3รากที่2ของ3ก็พบว่าตัวส่วนนั้นมันทำไมคะติดกลซึ่งโจทย์สั่งว่าคำตอบนั้นตัวส่วนต้องไม่ติดกรณ เพราะนั้นวิธีการที่จะทำให้ตัวส่วนตัวนี้ไม่ติด กรนนะคะก็คือการนำ รากที่2ของ3มาคูณทั้งเศษและส่วน เพราะอะไรคะ เพราะว่าเมื่อ รากที่2ของ3คูณรากที่2ของ3มันก็เหมือนกับมี3อยู่ภายในรากนั้นกี่ตัวคะ2ตัวมันก็สามารถที่จะหลุดรากได้ก็คือ ได้3นั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นการที่ทำให้ตัวส่วนไม่ติดกลจำไว้นะคะก็คูณด้วยมันติด รากที่2ของ3นักเรียนก็ต้องเอาใครมาคูณคะตัวนี้แหละนะคะเมื่อเจอกันมันก็จะหลุดรากได้นั่นเอง สำหรับตัวเศษนักเรียนก็ย้อนไปทฤษฎีบทที่1ที่บอกว่า root x คูณ root y ก็จะได้ root xy เพราะฉะนั้น root 2คูณ root 3มันก็จะได้ root 6นะคะนี่ก็คือการที่เรานำรากเดียวกันมา คูณกันเพราะมันเป็นรากที่2เหมือนกันคูณกันก็นำจำนวนในรากนั้นมาคูณกันเพราะนั้นข้างบนตัวเศษก็จะตอบ2 root 6ส่วน ข้างล่างก็จะตอบ3คูณ3ก็คือ9เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จำนวนจริงที่ตัวส่วนไม่ติดกรนเป็นคำตอบค่ะ มาถึงโจทย์ข้อสุดท้ายของ บทเรียนนี้แล้วนะคะก็คือ เราต้องการคำตอบให้ตัวส่วนไม่ติดกรนกับ โจทย์ที่ว่า2รากที่2ของ8คูณ4รากที่2ของ27ทั้งหมดหารด้วย3รากที่2ของ18เรามีหลายวิธีการนะคะที่จะแก้ปัญหาอันนี้เป็นการนำเสนอวิธีการหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะใช้วิธีการอย่างอื่นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นครูจะค่อยๆหารากที่2ของแต่ละตัวก่อนเพราะฉะนั้นจำนวนแรกคือรากที่2ของ8ครูก็ทำการแยกตัวประกอบ8เพื่อที่จะถอดรากที่2เพราะนั้นเราจะเห็นว่าเราจะมีใครหลุดออกจากมา นอกรากได้คะ2 1ตัวได้2ส่วน2ตัวนี้เป็นยังไงคะยังติดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นรากที่2ของ8จึงได้2เป็นจำนวนเต็มที่ไม่ได้ติดรากนะคะแล้วก็คูณอยู่กับรากที่2ของ2เพราะฉะนั้น ตัวที่เรา จะแก้ปัญหาตัวแรกคือ2รากที่2ของ8เห็นไหมคะเรารู้ว่ารากที่2ของ8คือ 2 รูท 2เห็นไหมคะนักเรียนคิดสิคะเพราะฉะนั้น2รากที่2ของ8จำนวนเต็ม2คูณกับรูท8แต่รูท8เป็นตัวนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้คือ นักเรียนต้องจับ2จำนวนเต็มกับ2จำนวนเต็มมาคูณกันแล้วก็ติดรากที่2ไว้ ทันไหมคะ ลองดูอีกสักอันหนึ่ง4รากที่2ของ27นักเรียนก็ไปถอดรากที่2ของ27สักก่อนเหมือนเดิมนะคะหลุดออกมาเป็น3รากที่2ของ3เพราะนั้นมันมีจำนวนเต็มหลุดออกมาอยู่เห็นไหมคะจากรากที่2ของ27เป็นจำนวนเต็ม3ที่ไม่ติดรากอันนี้มีจำนวนเต็มอะไรคะ4อยู่ที่ไม่ติดรากเพราะนั้นนักเรียนต้องจับ2จำนวนเต็มนี้มาคูณกันสักก่อนเพราะฉะนั้นคิดตามเลยนะคะ4รากที่2ของ27จึงเป็น ถูกไหมคะ12รากที่2ของ3เพราะนักเรียนเอา3คูณ4นะคะได้12แล้วก็ติด ราก3ไว้ นะคะ ต่อไปนักเรียนก็ทำการ ถอดรากที่2ของ18ก็9 2 9ก็หลุดนะคะเพราะนั้นรากที่2ของ18ก็คือ3รูท2เพราะฉะนั้นนักเรียนมี3เป็นจำนวนเต็ม นักเรียนจะต้องคูณกับ3รากที่2ของ2เพราะนั้นนักเรียนจับ3กับ3มาคูณกันส่วนจำนวนที่ติดราก2นักเรียนก็ คงเอาไว้เพราะฉะนั้นราก3รากที่2ของ18ก็จึงถูกเปลี่ยนเป็น ทันไหมคะเพราะฉะนั้นเราใช้ การถอดรากแต่ละตัวออกมาก่อน นะคะเสร็จแล้วมันอยู่ในรูปเศษส่วนมันมีตัวที่สามารถที่จะตัดทอนกันได้ที่มองเห็นก็ตัวเหมือนเหมือนกันนะคะรากที่2ของ2ตัดกัน นะคะก็หมดไป ต่อมานักเรียนก็จะนำ3มาหารเพราะ3มันหาร9ได้หาร12ได้ นักเรียนก็เอา3หาร9ได้3เอา3หาร12ได้4ก็ไม่มีตัวที่สามารถที่จะตัดทอนเศษส่วนลงได้แล้วนักเรียนก็เหลือด้านบนจำนวนเต็ม4คูณ4รากที่2ของ3นักเรียนก็จำนวนเต็มมาคูณกันก็คือ4 4 16แล้วก็ติดกับ รากที่2ของ3ส่วนตัวส่วนก็เหลือเพียงแค่3เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ16รากที่2ของ3ทั้งหมดส่วนด้วย 3 เป็นคำตอบตามที่โจทย์ต้องการว่าตัวส่วนเป็นยังไงคะไม่ติดกรณนะคะ ก็เป็นอันว่าจบ หัวข้อนี้นะคะ